สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Mod วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ เอส ยู วี ที่กำลังเป็นกระแสในตลาด และถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจากค่าย Hyundai นั่นก็คือ Hyundai Tucson คันนี้ครับ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Hyundai Tucson มาพร้อมกับการออกแบบที่ล้ำยุคและแตกต่างจากรถ เอส ยู วี ทั่วไปอย่างชัดเจนกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างมาก พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ซ่อนอยู่ในกระจังหน้าแบบพาราเมตริกทำให้เมื่อเปิดไฟแล้วดูโดดเด่น และสวยงามในทุกมุมมอง ตัวถังของรถมีเส้นสายที่ชัดเจนแข็งแกร่งและแฝงไปด้วยความสปอร์ตล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยเสริมให้รถดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น กระจกมองข้างพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวรวมถึงหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามิกที่ช่วยเพิ่มความโปร่งสบายให้กับห้องโดยสาร ด้านท้ายรถก็มาพร้อมกับไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกทันสมัยและลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Hyundai Tucson ถูกออกแบบมาอย่างเรียบหรูและใช้งานง่ายวัสดุที่ใช้มีคุณภาพดีเบาะนั่งหุ้มหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วพร้อมระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงผลชัดเจน พื้นที่เบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายแม้ในระยะทางไกลพร้อมช่องแอร์ด้านหลังและที่ชาร์จ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกทั้งยังมีระบบไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร หรือ Ambient Light ที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นในระหว่างการเดินทาง พูดถึงเรื่องสมรรถนะ Hyundai Tucson มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร และดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เครื่องยนต์เบนซินให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าพร้อมแรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตร ส่วนรุ่นดีเซลให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยสิบหก นิวตันเมตร ซึ่งตอบสนองได้ดีเยี่ยมโดยเฉพาะเมื่อต้องขับขี่ในเมือง หรือออกทริประยะไกล ระบบเกียร์ของรุ่นดีเซลจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ให้ความนุ่มนวลและเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหล มีโหมดการขับขี่ให้เลือก สี่ โหมดได้แก่ Eco Sport Comfort และ Smart ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของผู้ใช้งาน ระบบช่วงล่างถูกจูนมาได้ดีมากให้ความรู้สึกมั่นคงในทุกย่านความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือวิ่งทางไกลก็รู้สึกสบายใจการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารถือว่าเงียบพอสมควรทำให้การเดินทางใน Tucson มีความสุขและผ่อนคลาย ในด้านความปลอดภัย Hyundai Tucson ก็ให้มาอย่างจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย หก จุดระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ระบบช่วยทรงตัว อี เอส พี ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยเปลี่ยนเลนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคันรวมถึงฟีเจอร์ เอ ดี เอ เอส ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเครื่องยนต์เบนซินจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนดีเซลประหยัดมากกว่าอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดกลางแบบนี้ สรุปโดยรวม Hyundai Tucson คือ เอส ยู วี ที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะได้อย่างลงตัวเหมาะทั้งสำหรับคนเมืองที่ต้องการความสบายในการขับขี่